สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนนะคะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับมาดามบ้านนอก Life in Sweden ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนี่แหละค่ะ แล้วก็อากาศก็หนาวนะคะพี่น้องบ่มีแดดเลยมื้อนี้ ข่อยพาพี่น้องมาเบิ่งผักชีล้อมค่ะ ตอนนี้ผักชีล้อมอยู่หลังบ้านข่อยกำลังปงนะคะ ข่อยว่าเสียม เก็บไปอ่อมไก่นะคะ <laughs> นี่คือยอดผักชีล้อมนะคะ มันกำลังเกิดนะคะ แต่มันจะบ่อวบปานใด นี่แหละค่ะเราก็เก็บเอายอดอวบๆแบบนี้นะคะพี่น้อง นี่นะคะ เอาไปใส่อ่อมนะคะ ใส่อ่อมไก่ ใส่อ่อมปลาก็ได้นะคะ แซ่บว่าซั่น แต่ว่าข่อยบ่ทันได้กินดอกจักเทื่อดอก นี่ก็สิเป็นครั้งแรกคันข่อยเฮ็ดกินนะคะ ยอดกำลังอ่อนๆนะคะ มันก็สิมีอ่าผักตอดนำนะคะ อันนี้มันจะตอดเฮ็ดให้เราคันนะคะ มันกำลัง มันกำลังป่ง อ่า มาแกมกันกับ อ่า ผักชีล้อมนี่ล่ะค่ะ นี่ก็คือยอดผักตอด ผักตอดคล้ายๆผักตำแยบ้านเราล่ะค่ะ แต่ว่ามันกินได้นะคะอยู่นี่ แต่ว่าข่อยบ่ทันได้กินจักเทื่อดอกว่า <laughs> หมู่เพิ่นน่ะพากันกินอยู่นะคะ เพิ่นก็เอาไป อ่า ใส่อ่อม ใส่ต้มนี่ล่ะค่ะ เอาไปลวกกินเป็นผัก แต่เวลามันตอดมือเรามันก็คันนะคะ คือกันล่ะกับผัก อ่า ใบตำแยนะคะ หลายนะคะ กำลังอ่อนๆงามๆ เนี่ยค่ะ มื้อนี้ข้อยสิมาคุยเรื่องอ่าที่ข้อยถูกอ่าหมู่ต่างชาติอ่าถามข้อยน่ะค่ะพี่น้อง เราเก็บผักไปนำแล้วก็คุยกันไปนำเนาะค่ะ เขาถามข้อยว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง น้านะฉันขอถามเธอแหน่ ถ้าคำถามฉันเป็นการละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวของเธอ ฉันก็ขอโทษขออภัย เธอน่ะจะตอบหรือบ่ตอบก็ได้ว่าซั้นค่ะ ข้อยก็เลยว่า เธอสิถามหยังฉัน เธอสงสัยหยัง เธอถามฉันได้ตลอดทุกเรื่อง ถ้าฉันสามารถตอบได้ฉันก็สิตอบ ข้อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะพี่น้อง เขาก็เลยว่า เป็นหยังเธอจั่งเอาผัวเฒ่าแท้ว่าซั้น <laughs> ฉันเห็นเธอน่ะอ่าย่างกับแฟนเธออยู่ในตลาด ฉันเห็นเขาน่ะ จนว่าหลังกองแล้วเธอก็ยังดูสาวดูสวยอยู่ เธอเป็นหยังค่อยเลือกเอาสามีเฒ่าแท้ว่าซั้นพี่น้อง แล้วบัดนี้เขาก็บอกว่าฉันเห็นผู้หญิงไทยหลายๆคนคือกันอ่าผู้หญิงไทยเหล่านั้นน่ะอ่าเขายังดูสวยดูสาว แล้วฉันเบิ่งผู้ชายเป็นอ่าย่างนำเขาน่ะ มีแต่คนเฒ่าๆ เธอมีเหตุผลหยังจั่งค่อยเอาผัวเฒ่าว่าซั้นพี่น้องแกถามข้อยน่ะ ข้อยก็เลยหัว <laughs> เริ่มตอนแรกข้อยก็หัวเอาก่อนน่ะค่ะพี่น้อง ข้อยก็เลยบอกเขาว่าฉันน่ะสิตอบในส่วนของฉัน แต่ว่าสำหรับของเขาเรื่องของคนอื่นน่ะ ฉันบ่รู้ว่าเขาสิมีเหตุผลเดียวกันกับฉันหรือเปล่า ข้อยเลยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ แล้วเขาก็ว่าเหตุผลของเธอคือหยัง ข้อยก็ว่าจริงๆแล้วน่ะ ฉันน่ะก็หาคนที่อายุไล่เลี่ยฉันน่ะอ่าห่างฉันน่ะบ่เกินห้าปีหกปีนี่ล่ะ แต่ว่าเขาผัดบ่มัก เขาก็ว่าฉันน่ะเฒ่า เขาก็ไปหาคนที่อายุอ่าอ้อๆสาวๆสวยๆกว่าฉัน ข้อยเลยว่าจั่งซี้ แม่นอยู่ติว่าซั้น แกก็เลยว่าแม่นอยู่ติฉันเห็นเธอก็สวยสวยอยู่เดะล่ะคือสาวอยู่ว่าซั้น เธอคือสิหาคนรุ่นเดียวกันบ่ได้ว่าซั้นค่ะพี่น้อง แล้วข้อยก็เลยอธิบายไปอีกนะคะว่า หรือบางทีน่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าอ่า destiny ก็หมายความว่าอาจจะเป็นบุพเพสันนิวาสก็ได้ข้อยว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ เขาก็เลยหัว แล้วเขาก็ถามอีกนะคะว่าข้อยน่ะฮักผัวบ่พะนะพี่น้อง ข้อยเลยว่าคันบ่ฮักสิมาอยู่นำหรือเนาะ เพราะว่าชีวิตที่เหลืออยู่นี่คันเราบ่ได้อยู่กับคนที่เราฮักเราก็สิอยู่ได้อยู่ติข้อยว่าจั่งซี้น่ะค่ะ คือเขาก็บ่เชื่อนะคะว่าอ่าช่องว่างระหว่างวัยนี่อ่าสิมีความฮักกันอยู่ติอิหยังซี้น่ะค่ะ เขาสงสัย แต่ว่าเขาก็เลยว่า เออฉันเซาถามเธอล่ะฉันขอบคุณหลายๆที่เธอน่ะอธิบายให้ฉันฟังเพราะว่ามันเป็นความสงสัยของฉันมาโดนแล้วฉันเห็นน่ะผู้หญิงไทยน่ะมีแต่คนน่ะสวยๆงามๆหุ่นดีๆแล้วสามีน่ะมีแต่คนน่ะเฒ่าๆผู้ร้ายว่าซั่นค่ะ <laughs> แต่ว่าแกก็น่ารักน่ารักนะคะ แกก็ถาม อ่าเห็นอยู่ไสแกก็ทักข้อยตลอดนะคะอยู่ไกลๆจั่งซี้แกก็สิเอิ้นใส่ น่ารักค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อ่า การที่เราน่ะเอาผัวเอาสามีต่างชาติที่อายุอ่าห่างกันหลายคนชาติอื่นเขาก็สิสงสัยนะคะว่าเราเอาอ่าสามีฝรั่งแก่นี่เฒ่านี่เพื่ออิหยังนะคะเขาก็เลยอ่าอยากถามอยากรู้ <laughs> เอาแค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็หลายแล้วล่ะเอาไปผสมกับต้นหอมหัวหอมอีก หนาวหนาวค่ะ เอ้ยหนาว มาค่ะพี่น้องมากินอ่อมไก่ใส่ผักชีลอมน้ำข่อยนะคะ เป็นครั้งแรกที่มาอยู่สวีเดนนะคะที่เก็บผักชีลอมมาอ่อมไก่ค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ มาค่ะมา แต่ความจริงแล้วนะที่ข่อยเอาฝรั่งเฒ่านะ ข่อยเข้าใจผิดมาตลอดนะคะข่อยคิดว่าฝรั่งเฒ่าที่เกษียณอายุนะเขาสิมีเงินให้ข่อย <laughs> ข่อยแฮ่งบ่ตอบไปแบบนั้นนะคะข่อยย้านเขาว่าข่อยเห็นแก่เงิน <laughs> พี่น้องมื้อนี้ข่อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ แค่เอาเรื่องที่ข่อยถูกถามมาเว้าให้พี่น้องฟังนะคะ เหตุผลของข่อยนะก็เป็นคือข่อยว่านั่นล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าอ่ามีคนมีเหตุผลนะที่บ่คือข่อยก็เขียนคอมเมนต์ลงไว้นะคะ ว่าเป็นหยังจั่งค่อยเอาฝรั่งเฒ่านะคะ พี่น้อง <laughs> ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอให้แฟนคลับทุกๆคนมีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ